Instantly Ageless นะคะ ให้กับพี่ท่านนี้นะคะ ปัจจุบันนี้พี่เขาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ มีในส่วนของถุงใต้ตานิดหน่อยแล้วก็ริ้วรอยนะคะ ทั้งหน้าผากแล้วก็หางตาถุงใต้ตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาร์คให้ครึ่งหน้าเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหายในกี่นาทีนะคะ วิธีการใช้นะคะ เราบีบเนื้อครีมออกมานะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ใหญ่กว่าเม็ดถั่วเขียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะทาให้ทั่วทั้งหน้า ใส่ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อครีมค่ะเข้มข้นมากๆเลยประมาณนี้นะคะ แล้วเราค่ะก็ทาทุกจุดตามที่เราต้องการได้เลย จะเป็นหางตาแบบนี้ พี่ลืมตาขึ้นนิดนึงนะคะ โอเค แตะเบาๆนะคะ ผิวของเราค่ะจะเรียบเนียนด้วยนะ ทั้งริ้วรอยรูขุมขน หรือว่าตัวหลุมสิวต่างๆนะคะ แต่เบาๆแล้วก็หางตาค่ะ สามารถที่จะดึงแล้วก็ยกกระชับริ้วรอยผิวของพี่ท่านนี้ได้เลย เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็พักให้แห้ง สิ่งสำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวเนื้อครีม Ageless นะคะ จะเข้าไปบำรุงผิวของเรานะคะ ให้เรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ริ้วรอยยกกระชับได้อยู่ตลอดเวลานะคะ เนื้อครีมตัวนี้ค่ะจะอยู่กับเราได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เห็นไหม ถ้าเป็นผิวผู้ชายที่เป็นผิวแบบนี้นะคะ ไม่เกิน สามสิบ วินาทีนะคะ ผิวริ้วรอยของพี่เขาค่ะ ดูเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สังเกตง่ายตัวหน้าผากค่ะ ก็คือเหมือนที่เราไปฉีดฟิลเลอร์มาเลยนะคะ ก็จะเงาแล้วก็เรียบเนียนนะคะ ที่สำคัญค่ะ ริ้วรอยเมื่อกี้นี้หายไป เห็นชัดไหมคะ แล้วก็ตีนกาหันซ้ายนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งยิ้มนะ มีไหมคะ ไม่มี แล้วก็ตัวนี้เห็นริ้วรอยเขายังมีไหมคะ ไม่มี ตัวนี้ค่ะ ไม่เกิน สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาที ริ้วรอยแบบนี้หายไปนะคะ ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ ก็ติดต่อคนที่เขาส่งลิงก์วิดีโอนี้ให้กับคุณได้เลยเพื่อสอบถามโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอยแค่ประมาณนี้ แต่สามารถทาได้ทั่วทั้งหน้าเลยนะคะ อย่าเพิ่งยิ้มนะ โอเค อ่ะ มากี้ถ่าย